ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อย bot ใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Top Up นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Top Up นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Top Up นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily เกเรเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม PC เปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Path of Exile 2 หรือว่า PoE 2 นั่นเองนะครับและก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคในการฟาร์มอีกเช่นเคย แต่ว่ารอบนี้นะครับผมเจอบอสใหม่ที่ drop ของเยอะกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีวิธีที่ไม่จำเป็นต้องใช้หมวก unique เลยเป็นสายฟรี 100% เลยนั่นเองนะครับเนาะบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราซื้อเกมมาเล่นหรือว่าเราได้โค้ดมาฟรีใช่ไหมครับแล้วเราอยากลองเล่นดู แต่เผอิญว่าการฟาร์มอ่ะที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ไปมันต้องใช้หมวก unique แล้วเพื่อนๆบอกว่าหมวก unique ตอนนี้หมดตลาดแล้ว กลายเป็นว่าเราจะหาวิธีอื่นในการฟาร์มได้อีกหรือเปล่านะครับมันจะมีอีกวิธีหนึ่งคือเราต้องใช้ gem skill level 7ครับ gem skill level 7เนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้เป็นของสาย witch นะสายไสยศาสตร์สาย witch นะครับแล้วจะเป็น skill ตรงนี้ พิธีนอกรีตนะครับตัวนี้คือเราจะสร้าง damage chaos บนพื้นที่ใช่ไหมแต่เมื่อทำพิธีกรรมเสร็จตัวของศพจะโดนดูดกลืนก็คือหายไปนั่นเองเพราะฉะนั้น skill นี้มันจะเหมือนตัวของ skill ของหมวก unique เลยที่มันจะกลืนกินตัวของ ศพใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยตัวเกมเขา nerf ไม่ให้เราสามารถกด ESC แล้วก็กดตัวของคืนชีพในหน้า ไปตัวของไอตัว waypoint เนี่ยนะครับแล้วมันจะ reset บอสอันนั้นเขา nerf แล้วแต่คราวนี้เรายังสามารถใช้วิธีกลืนกินบอสใช่ไหมหรือว่า monster เพื่อกลับไป reset ใน waypoint ถ้าตัวละครมันแตกมันหายใช่ไหมบอสมันจะกลับมาเกิดใหม่แล้วหลายๆคนถามว่าวิธีนี้จะโดนแบนไหมคือไม่โดนแบนนะครับมันเป็นวิธีที่ทุกคนใช้กันหมดนะครับแม้แต่สตรีมเมอร์ของฝรั่งดังๆเขาก็ใช้วิธีนี้นะครับเหตุผลที่มันโดน nerf ที่ไม่สามารถกด ESC แล้วก็กลับ waypoint ได้เนี่ยแล้วบอสมันจะเกิดก็คือสตรีมเมอร์เขานั่งฟาร์มนั่นแหละนะครับเขาก็เลย nerf แต่ปัจจุบันน่ะมันจะมีอยู่หลักๆคือ2วิธีคือใช้ skill น้ำแข็งทำให้ตัว monster มันแตกมันจะไม่เกิดศพ อีกวิธีหนึ่งคือใช้ skill ประเภทกลืนกิน แล้วก็ใช้หมวกกลืนกินเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ก็ใช้ skill นี้ครับสังเกตว่าผมมาฟาร์มครั้งแรกเลยนะผมจำ map ไม่ได้ว่า map ไหนว่ามีบอสแมงคามทองบอกเลยว่า map นี้ผมมาครั้งแรกแม่ง drop C มาแล้วนะครับปัจจุบันมันจะมีพวกศพใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะใส่ gem ตัวนี้เข้าไป แล้วก็เอามาไว้ skill อันนี้จริงผมใช้ระเบิดศพได้นะต้องบอกก่อนว่ามันมี skill ระเบิดศพเหมือนกัน skill นี้ระเบิดมรณะนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ skill ระเบิดมรณะหน่อยนะ เนี่ยศพหายเหมือนกัน แสดงว่า skill ระเบิดมรณะก็ใช้ได้ครับระเบิดศพทิ้งแม่งเลยจบ จบ แสดงว่ากลืนกินก็ใช้ได้มรณะก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะ ถ้ามัน reset ได้แสดงว่าระเบิดศพก็ใช้ได้เหมือนกัน เกิดใหม่ easy สรุปกดตัว G ครับ skill นี้นะครับก็คือพิธีกรรมนอกรีตเนี่ยจะ ได้ตอนเลเวล7เป็น gem level 7ไอตัวของระเบิดมรณะเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเป็นเลเวลไหนนะน่าจะเป็นเลเวล9หรือเปล่าประมาณนี้นะครับเป็นของสาย witch เหมือนกันคือมันจะระเบิดศพทิ้งเลยเพราะฉะนั้นชอบแบบไหนใช้แบบนั้นนะครับเกิดใหม่ใช่ไหมกูตีเลยครับ เนี่ยเห็นไหมไอ้บอสตัวเนี้ยแมงคามันจะมี4 mod ตลอดเลยคือมอนแม่งแบบมันเป็นมอน OP มากๆในแบบไอ้พวกแบบมอนด้วยกันน่ะ นี่ drop เห็นไหม drop currency เยอะนะ แล้วก็ระเบิดศพแม่งเลยตูมตามหายไปแล้วเห็นไหมพอหายปุ๊บเราก็กดกลับ waypoint นะครับเดี๋ยว map นี้นะครับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวบอกนะครับเห็นไหมเกิดมาเนี่ยมี4 mod เลยเหี้ยโกง โกงมอนมันโกง ตัวก่อนหน้านี้จะมีการันตีประมาณ1 mod แต่ว่าตัวนี้คือ4 mod ขอย้ำนะครับวิธีนี้ใช้แล้วไม่โดนแบนนะ แล้วก็ map เนี่ยกดตัว U นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บทที่2นะครับจะอยู่ตรงนี้ นครที่สาบสูญกดเข้ามามันจะเป็นตัวของภูเขาใช่ไหมแล้วเราจะอยู่ map นี้นะครับนครที่สาบสูญไม่ใช่ map นี้นะ map นี้นะครับ map นี้ ประมาณนี้ตัวนี้จะได้ประมาณ4 mod ใช่ไหมแล้วผมจะพาเพื่อนๆไปอีก1ตัวเป็นตัวบอสสีส้มผมลืมระเบิดศพนะ sorry ลืมระเบิดศพ มันจะมีอีกบอสตัวหนึ่งนะครับเป็นบอสสีส้มที่เกิดวนเวียนตายเกิดแบบนี้แล้วมันอยู่ใกล้ๆแต่ว่าตัวเนี้ยอันนี้3 mod โอเคเรียบร้อย drop ไหม drop ไหม รอบนี้ไม่ drop currency ครับไม่เป็นไรนี่เห็นไหมเนี่ยใช้ปุ๊บแล้วก็คือมันอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะมันอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยอ่ะแม่งฟาร์มรัวๆได้เลยนะครับเนี่ยชึบชึบเนี่ยเห็นไหม mod มันมี3 mod เลยนะตึ๊บตายไหมตายแล้วก็กดระเบิดทิ้งนะครับ อู้ดีวาย ถ้าเป็นเงินนอก70 บาทนะ
All part of my plan.
Holy shit ระเบิดศพน้องอยู่นะ เพราะว่าถ้าเป็น EX ปัจจุบันถ้าเป็นเงินนอกเหลือ5 บาทมั้ง DY นี่คือ70 ดอก Holy shit ถ้าแลกเงินในเกมจะ1 DY เท่ากับ10 EX มั้งปัจจุบันนะครับโอ้โห drop เฉย What the hell เดี๋ยวคราวนี้ผมพาเพื่อนๆไปดูบอสอีกตัวหนึ่งนะครับมาดูซิว่ามันจะ drop ได้พอๆกันหรือเปล่า บอสตัวนั้นเนี่ยกดตัว U ครับ จะเป็น map ที่ชื่อว่า Cash นะครับตรงนี้มันจะมีมอนส้มนะครับที่เป็นงูมันอยู่ใกล้ๆ waypoint เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวลองไปดู เพราะว่าผมยังไม่เคยระเบิดมอนส้มเหมือนกันนะ ว่าแบบให้ระเบิดศพมอนส้มมันจะเกิดไหมวะอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะคือต้องบอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ map 2ระดับทั่วไปหรือว่า map 2ระดับความยากก็สามารถฟาร์มได้เหมือนกันนะปัจจุบันผมระดับความยากสีแดงใช่ไหมถ้าเพื่อนๆยังอยู่บท2อยู่ก็ใช้วิธีนี้ฟาร์มได้เหมือนกันครับใช้วิธีนี้ฟาร์มได้เหมือนกันเลยไม่ต้องกลัวนะมันแค่ drop item ที่เลเวลสูงกว่าแค่นั้นเองถ้าเราเดินมานะครับมันจะมี waypoint ให้หา waypoint นะwaypoint ตรงนี้เจอใช่ไหม มันจะอยู่ตรงนี้ตรงข้ามกันนิดนึงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ตรงข้ามกันนิดนึง เอาอะไร drop แป๊บนึงนะแป๊บนึงอะไร drop อะไร drop ในแผนที่โอเค มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนิดนึง มันจะเป็นหลุมทรายนะครับ เจอแล้วใช่ไหม ใช่หรือเปล่าอันนี้อาจจะหายากนิดนึงแต่แบบมันจะอยู่ตรงข้ามกับ waypoint นะครับ ผมเปิดแผนที่น่าจะง่ายกว่าโอเค เดินหาก่อนอันนี้น่าจะอีกตรงหนึ่งแสดงว่ามันน่าจะอยู่อีก way หนึ่งนะครับมันมี waypoint 2อันนะตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ มันจะมี waypoint ของ map อยู่2 map เนาะ map นี้ แต่ว่าผม อยากลองทดสอบไปเฉยว่าเฮ้ยไอตัวมอนส้มนี่คือมันจะ drop ของได้เยอะเท่ามอนอันนั้นหรือเปล่านะครับมอนไอตัวมอนทองแต่ผมว่าเมื่อกี้ไอตัวมอนแมงคามเนี่ยผมว่ามันน่าจะ drop ดีสุดแล้วแหละ เอ้ยอันนี้ทำไมหายากจัง waypoint อันหนึ่งนะครับ มันจะเป็นประตูเหมือนกัน แสดงว่าสลับด้านกันเลย ไม่ใช่อันนี้อ่ะอันนี้หรือเปล่าวะ เออทำไมมันดูแบบ มันดูแปลกๆมันจะมีหลุมทรายอยู่ตรงกลาง map อะผมจำได้ไอเนี้ยไอด่านนี้ หลุมทรายมันอยู่ไหนอะเพื่อน เฮ้ย what the hell หลุมทรายหาย เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ หลุมทรายมันหายไปไหนอะ เดี๋ยวขอเดินหาหลุมทรายแป๊บนะอันนี้คือขอเดินหาหลุมทรายแป๊บคือผมอยากทดสอบว่าสรุปแบบไหนมันดีกว่ากันตีมอนส้มหรือว่ามอนทองอุ้ย ในใจผมว่ามอนทองยังไงก็ดีกว่านะผมลองทดสอบหลายๆอันแล้วมอนทองดีกว่าแต่ว่า ผมจำได้ว่ามอนไอตัวนากาตัวเนี้ยคือเขา drop ของเยอะมาก นี่หลุมนี่อยู่ waypoint นี้ฮัลโหลแม่งเอ้ยนะนี่ waypoint นี้ครับมันมี waypoint 3 way อะนะครับนี่ถ้าเราเดินลงมาเนี่ยมันจะมีไอ้นากานะ เด้งขึ้นมาใช่ไหม เราก็กระทืบเลยครับโป๊ะตายเรียบร้อยอันนี้ drop ของเลยนะไม่รอลีลากดระเบิดครับ โอ้ ระเบิดศพมอนส้มไม่ได้ครับแสดงว่าเขากันไว้เพราะว่าที่โดน nerf ด้วยหลักๆคือสตรีมเมอร์เขาไปฟาร์มด่านนี้ตอนแรกเลยนะผมจำได้ว่ามีสตรีมเมอร์ ที่เขาถักผม dreadlock อะนะครับ เขาไปเป็นตี้6คนแล้วเขาไปฟาร์มบอส ตัวด่านบทที่3นะแล้วก็ ด่านนี้ครับ ด่านนี้มันจะเป็นบอสหุ่นยนต์ไงบอสตัวสุดท้ายใช่ไหมแล้วเขาก็เกิด waypoint เกิด waypoint เกิด waypoint แล้วบอสส้มอ่ะมัน drop currency drop ของส้มแทบจะทุกรอบเลยเขาก็เลยทำการ nerf ไอ้นี่ระเบิดศพมอนส้มไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมขอลองใช้อันนั้นหน่อยนะ ขอลองใช้กลืนกินหน่อย ขอลองใช้กลืนกินหน่อยดิ กลืนกินศพ เย็ดเคกลืนกินศพมอนส้มไม่ได้ว่ะ Holy shit สรุปคือ ไม่น่าได้นะขอดูหน่อย โอ้มอนส้มคือโดน nerf เลยครับไม่ได้ไม่ได้มอนส้มไม่เกิดใหม่ถ้าคุณจะมาตีมอนส้มคุณต้อง reset map เท่านั้นสรุปเลยเอาง่ายๆนะครับ ตีแมงคาม <laughs> ตีแมงคามเพราะว่าแมงคามไอตัวนั้นน่าจะเป็น มอนทองที่เป็น map มันการันตีแบบ3 mod มาเลยตั้งแต่แรกซึ่งมอนเหลืองเนี่ยยิ่งมี mod เยอะโอกาสได้ currency หรือว่าได้ item มันจะเยอะตามไปด้วยเพราะฉะนั้นบางทีแบบเจอมอน 3-4 mod อย่างเงี้ยแล้วก็เขาไปแบบเล่น end game กันใช่ไหมแล้วทำให้มอนเหลืองมันติด mod เยอะๆอ่ะมันก็จะ drop แบบ currency เยอะถ้าเป็นภาคหนึ่งนะถ้าเป็นภาคหนึ่งนี่คือมีคนแบบ drop ทีเดียวแบบ EX นู่นนี่นั่น drop ทีละ10เลยนะครับตีตายตัวเดียวแม่ง drop 10ปัจจุบันผมเห็นเยอะสุดก็คือ คนที่เอามาโพสต์นะก็คือ เขา drop ตัวของEX ในมอนเหลืองตัวเดียวพร้อมกันอยู่ที่ประมาณ5ชิ้นนะครับอู้เสื้อ เฮ้ย อ๋อเสื้อมินเนี่ยนนี่หว่าขายได้อยู่น่าจะ 10x ป่ะวะ ปัจจุบันไม่แน่ใจตอนผมซื้อมาประมาณ 9x นะครับ ประมาณ 9x อู้ รวย ของแท้ โห drop DY นี่กูก็หลอนแล้วนะอึ้งไปเลยอ่ะ เนี่ยมัน drop currency ค่อนข้างเยอะกว่า โอ้ผมว่าเอาระเบิดศพดีนะระเบิดศพคือมันจุดปุ๊บมันระเบิดไปเลยเว้ยแล้วมันระเบิดต่อเนื่องอ่ะผมเอา skill ให้มันระเบิดต่อเนื่องนะครับ เรียบร้อยตุย จุดระเบิดน้องเอ้ยพอ currency drop ทุกรอบเลยว่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยรวยเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> ลืมเก็บเพื่อนอ่ะโอ้ reset map ไปแล้ว เนี่ยผมให้เขาจุดแบบระเบิดหลายๆรอบนะ โอเค บอสตัวนี้เร็วกว่าบอสไอตัวนักรบเพราะบอสนักรบมันจะมีตัวของ พวกนักรบพวกอะไรมันลีลงลีลานี่ด้วยใช่ไหมอันนี้คืออยู่หน้า map เลยอยู่หน้า map เราตีปุ๊บ อุ้ย อุ้ยเจาะรูแพงอยู่นะ แล้วก็ผมว่าใช้ skill ระเบิดศพแม่งเร็วกว่าใช้หมวกอีกนะครับ <laughs> เพราะว่าหมวกมันต้องรอ3วิกลืนกินใช่ไหมอันนี้กูมาปุ๊บกูจุดระเบิดเนี่ยเห็นไหมมันมี mod 3 mod เลยนะ อุ้ยตุยไปเลยครับ แล้วระเบิดศพนี่คือข้างๆตายห่าไปด้วยไง ได้อันนี้มา วนลูปไปอย่างเงี้ย ผมว่าได้ดีวายกับเสื้อส้มนี่ผมคุ้มแล้วเอาตอนนี้ เฮือล่วงไป เดี๋ยวขอ drop อีกสักชิ้นหน่อยนะ หินหยาบผมไม่เก็บแล้วกันเนี่ยอย่างน้อยคือมัน drop currency อันหนึ่งก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว คือมันมีบอสตัวเดียวเลยไงและถ้าบอสตายมันจะปล่อยแมงออกมาใช่ไหมซึ่งเราก็ระเบิดระเบิดระเบิดทิ้งแล้วก็กด reset ครับ โอเคอันนี้ไม่มี นี่ถ้าตัวหายมันจะเป็นแบบไฟสีฟ้าถ้าสมมุติเขา nerf นี่เขาก็น่าจะต้อง nerf ไอ้ที่มันเป็นแบบว่า <laughs> มอนเหลืองเกิดแบบโดนระเบิดไม่ได้นะ โอเค ระเบิดศพก่อนตุ่มต่ำตุ่มต่ำตุ่มต่ำเห็นไหมมันระเบิดเป็นแบบลูกโซ่นะตุ่มต่ำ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 นะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน currency อะไร drop วะ อันนี้สีทองมา ลองดูดิของดีปะ ของดีปะ โอ้ได้เศษนะครับได้เงินโอเค รองเท้า นี่คือหน้าส่องอยู่นะ แต่ว่าโอเคไม่เป็นไร เสื้อมินเนี่ยนอู้ต้านทานตันเลยเหรอ ต้านทานธาตุปกติคือจะตัน5ถึง15อันนี้ตันธาตุตัน พลังวิญญาณตัน100อยู่แล้วแล้วก็ไอตัวเพิ่มเกราะแล้วก็โล่พลัง50ถึง100ผมได้99 option อย่างเดียวเท่านั้นที่ไม่ตันคือตัวนี้ แล้วถ้าผมเจาะรู2รู แล้วผม corrupt แล้วปัจจุบันในร้านค้านะมันจะมีตัวของไอตัว option ตัวเนี้ย มันจะเป็น option ที่ ติด corrupt อะคือพลังวิญญาณประมาณ120โอ้ออกแล้วเหรอ ปกติมันจะมีพลังวิญญาณ120ครับ ติด corrupt อันนั้นคือราคาก็แพงแต่อย่างที่บอกคือซื้อมา corrupt เล่นก็ได้นะราคาอู้ราคาตอนนี้ตกเหรอเหลือประมาณ3 EX ก็ถือยังว่าได้แล้วมั้งนะครับโอ้เพราะว่าคนน่าจะฟาร์มเยอะแล้วถ้าราคานี้ ผมคิดว่าเจาะรูก็ไม่คุ้มนะเพราะว่าพลังงานโล่พลังงานน้อยยกเว้นเราอยากเอาเพิ่มกันธาตุนะเจาะรูไว้เพิ่มกันธาตุแล้วก็ corrupt เพราะว่าถ้าติด corrupt แต่ว่ามีรูเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวของกันธาตุไปใส่ได้นะก็ถือว่าใช้ได้นะเดี๋ยวขอฟาร์มอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวมาเจาะรูมันคุ้มเปล่าวะกำลังคิดอยู่ มันคุ้มเปล่าวะ ถ้ามันติด corrupt แบบพลังวิญญาณ120มันคุ้มอยู่นะ เอ้ยอย่าเพิ่งไปลูกพี่ กลับมาก่อน ถึงมาหน่อย โอ้ไม่ถึงเว้ย โหพี่วิ่งไกลเกินอ่ะ ผมระเบิดศพน้องแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ขออีกชิ้นขออีกชิ้น อ้าวนี่ไงและน้องไม่หันมาตีแล้วด้วยนะ เพื่อล่วงติดตันล่วงไปเลย โอ้ drop อะไรลิงเหรอโอ้แหวนถือว่าใช้ได้นะแหวนนี่ไม่ว่าจะเป็นเลเวลไหนถ้ามีกัน3ธาตุนะมึงเอ้ยรวยครับ อันนี้กันสายฟ้าอันเดียว แล้วก็เพิ่ม DEX คิดว่าน่าจะไม่แพงนะ ประมาณ 1x ก็ขายไม่ออกหรอกครับเอาจริง ขายไม่ออกหรอกเพราะว่า คนมันแบบว่า ขายแข่งกันเยอะมากปัจจุบันนะครับฟาร์มของดีๆได้เยอะมากผมตั้งไป 1 EX หลายๆอันยังไม่ออกเลยเพราะว่าปัจจุบันยิ่งของเยอะคนฟาร์มได้คนซื้อเขาก็มีทางเลือกใช่ไหมเหมือนที่ว่าเสื้อผมซื้อมาตอนแรกต่อจากราคา 65เหลือ 55 EX ใช่ไหมเรานึกว่าเราดีใจแล้วปัจจุบัน status ดีกว่าผมนะดีกว่าผมโล่พลังประมาณ666อย่างเงี้ยต้านไฟประมาณ29อ่ะ INT ประมาณ20อย่างเงี้ยนะครับราคาประมาณ15 EX 7 EX คือดีกว่าของผมมากซึ่งผมติดดอยเสื้อแต่ว่ากำไรเข็มขัดผมซื้อมาผมจำได้ผมซื้อมาประมาณ10 EX แต่ว่าปัจจุบันแม่งราคาดีดไป170เพราะว่าเขากำลังหากันธาตุ Chaos ประมาณนั้นแล้วก็ถ้ามีเจาะรู2รูด้วยเนี่ยน่าจะแพงขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยก็หลักๆเนี่ยลองมาฟาร์มได้นะอย่างที่บอกคือถ้าโชคดีก็ได้ของส้มของ แบบว่า currency อะไรเงี้ยเหมือนเมื่อกี้ที่ผม drop ผมจะ drop เป็นตัวของ C ใช่ไหมChaos แล้วก็DY ใช่ไหม แล้วก็เสื้อ2อันเป็นสีส้มนะครับ ก็วิธีนี้ขอย้ำนะครับมันไม่โดนแบนนะมันเป็นฟังก์ชันของเกมมันเองนะครับเราไม่ได้แบบไปแฮ็กระบบมันยกเว้นเขาจะ nerf มันนะเหมือน nerf มอนส้มอ่ะปกติตอนแรกมอนส้มก็ reset เกิดใหม่ได้รอบนี้เกิดไม่ได้นะครับก็รีได้แค่มอนทองก็ตัวนี้น่าจะดีสุดแล้วนะครับก็รีวนเวียนตายเกิดผมว่าเร็วเร็วกว่าบอสตัวเมื่อกี้เยอะเลยนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็เรียกได้ว่าสำหรับอุ๊ยลืมระเบิดน้องนะครับ โอเคเดี๋ยวลองอีกรอบนะขออีกรอบนึงหน่อย ฮะเฮ้ยเดี๋ยวโอเคมันต้องระเบิดให้มันหายก่อนหรือเปล่าวะ ทำไมน้องยังอยู่อยู่เลยอะ โอเคต้องระเบิดให้น้องหายไปก่อนนะเมื่อกี้เรารีบไปนะครับ ชึงโอ้ยไม่ชึงว่ะ โอเคมีคนทักมาซื้อของโอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆลองมาทำตามดูได้นะเนาะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่กำลังรู้สึกว่ามองหาตัวของ ราคานะหรือว่าร้านค้าซื้อ Path of Exile ในราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Top Up เลยนะครับเพราะว่าร้านเขาเนี่ยนะครับ รับซื้อแบบว่ารับเติมเกมทั้งมือถือแล้วก็ PC ในราคาถูกด้วยแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่กำลังแบบว่าตัดสินใจว่า Path of Exile ในเว็บไซต์ราคา 789 ใช่ไหมในเพจในตัวของเว็บไซต์ก็ 789 Steam ก็ 789 ใช่ไหมแล้วคราวนี้นะครับเราอยากเติมในราคาถูกสามารถมาเติมกับ Game Station Top Up ได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้ว วิธีก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปหน้าเว็บไซต์ Path of Exile เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเลือกซื้อแพ็กเกจที่เราต้องการ กดชำระโดยใช้ตัวของ700 บวกบวกนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างซ้ายนะ แล้วเลือกเป็นการชำระโดย Razer Gold นะครับ แล้วก็ copy link URL ของ Razer Gold ไปให้ทางร้าน ทางร้านจะเติมได้ในราคา 729 บาท แต่ถ้าใครนะครับจะเติมถูกกว่านั้นนะครับ ในราคาที่ 600 บาทนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด AraFamily เข้าไปด้วยนะครับ ต้องใช้ ID แล้วก็ Password เพื่อนๆอาจจะไปสมัครตัวของ Path of Exile ในเว็บไซต์มาใหม่นะครับ ปุ๊บนะครับแล้วก็เอามาให้ทางร้านเติมให้ก็ได้จาก 798 บาท จะเหลือ 600 บาท และไม่ได้มีแค่แพ็กเกจเดียวนะครับ มีหลายแพ็กเกจเลย จากแพ็กเกจ 12,700 บาทนะเหลืออยู่ที่ราคา 9,900 แค่นั้นเองนะฮะแล้วยังสามารถอัปเกรดได้เพิ่มเติมด้วยนะ สมมุติเพื่อนๆซื้อตัวแพ็กเกจต่ำสุดไปแล้ว อยากอัปเกรดเป็นสูงสุดก็ได้เหมือนกันนะครับ และราคาจะลดลงด้วยนะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์สวัสดีครับ